สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปก่อนหน้าท่านผู้ชมก็ไปดูกันได้นะครับในเรื่องของวิธีการที่จะเล่นเกมรับอย่างไรต่อสู้กับทางด้านเกาหลีใต้เนาะก็มันก็ขึ้นอยู่กับพละกำลังของทีมชาติไทยเราด้วยก็ไปดูกันได้นะครับว่าวิธีการที่จอร์แดนเขาจัดการทางด้านเกาหลีใต้เป็นอย่างไรนะก็ผมขึ้นคลิปให้นะเออนะครับเดี๋ยวก็ไปคลิกดูกันได้นะครับผมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของสิ่งไหนบ้างที่ควรระวังการโจมตีของทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้ที่ทีมชาติไทยจะเจอสองนัดนี้นั่นเองนะครับที่ผมสังเกตและเห็นสังเกตการสอดแนมสอดแนมดูนะครับก็มีหลักๆที่นิยมใช้นะครับเกมรุกที่ทางด้านของเกาหลีใต้นิยมใช้ บ่อยๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็เป็นในเรื่องลูก overlap one two ต่างๆนั่นเองนะครับแต่มาดูในเรื่องของรายละเอียดเนาะที่ผมเอามาทำกราฟิกให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นเองนะครับจังหวะแรกนะครับที่ทางด้านเกาหลีใต้ที่บอกว่าเป็นสูตรสำเร็จที่เขาใช้บ่อยมากเออในเรื่องของลูกการเขาเรียกว่าการวิ่ง overlap running ตักตักข้ามจากหลังไปหน้า หรือว่ายกข้ามหลังลายแนวรับของคู่แข่งนั่นเองนะครับ แนวรับของคู่แข่งนั่นเองอ่าจังหวะนี้นะครับทางด้านก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือซอนฮึงมินนั่นเองในเรื่องของการอ่าซอนฮึงมินเป็นนักเตะที่หาพื้นที่เก่งแล้วก็เก็บ อ่า first touch ดีเนาะเออ first first touch ดีการจับบอลนี่นักเตะระดับพรีเมียร์ลีกเนาะเออยกข้ามมาเนี่ยก็ก็ต้องระวังนิดนึงก็ต้องมีอย่างน้อยต้องประกบแล้วมีตัวซ้อนนั่นเองนะครับในส่วนของเกมรับของจอร์แดนเขาทำการบ้านมาดีมากนะครับในเรื่องของการเช็คล้ำหน้าการเล่นซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาดูจังหวะนี้ที่ที่ที่ทีมชาติไทยเราต้องระวังนั่นก็คือลูก overlap running อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจังหวะจากตักข้ามจากหลังไปหน้านั่นเองครับ overlap running ตักข้ามหลังลายเพื่อไปในพื้นที่ว่างแล้วก็วิ่งสอดขึ้นไปในพื้นที่ว่างเออขึ้นเกมแดนหน้าอย่างเงี้ยเออครับแต่จังหวะนี้เป็นจังหวะล้ำหน้านะท่านผู้ชมครับจังหวะที่แบบว่าทางด้านจอร์แดนเขาเช็คล้ำหน้าไว้ละอันนี้ก็ เออเข้าไปก็จริงแต่ก็ต้องระวังนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเขาหลุดกับดักล้ำหน้าเมื่อไหร่นี่คือหลุดหนึ่งต่อหนึ่งนี่โอกาสที่จะโดนอ่ะมีสูงมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ทางด้านของเอ่อซอนฮึงมินโฉบมานะครับจังหวะนี้อันนี้ออกตัวออกตัวไปก่อนนะครับแล้วออกจังหวะออกเท้าก็ล้ำเยอะเออนะครับจังหวะนี้นะครับล้ำเยอะเหมือนกันในการที่กระโดดข้ามซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอามารวบรวมให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่าอีกหนึ่งจังหวะนะครับการ overlap running นี่จังหวะนี้อีกละเนี่ยท่านผู้ชมครับสังเกตไหมอันนี้ก็เป็นตัวไอ้น่าจะเป็นลีคังอินนะเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะอย่างเงี้ยคือเป็นสูตรเหมือนสูตรโจมตีเขาเลยสูตรโจมตีต้องระวังแต่ด้วยที่ว่าจอร์แดนอ่ะเขาเขาทำการบ้านมาดีเขาอ่านตัววิ่งตลอดอ่าจังหวะเนี้ยอย่างลีคังอินเนี้ยเขาอ่านวิ่งตัวออกบอลเขาเขาออกพร้อมกันเลยเออวิ่งวิ่งเติมเงี้ยพอออกปึ้งพอลีคังอินไม่เห็นว่าเฮ้ยแม่งมันมันไหวตัวทันอะไรเงี้ยไม่หลงกลอะไรเงี้ยมันก็เลยก็จังหวะนี้ก็เลยแบบว่าซ้อนทันเออดักทันนะครับจังหวะนี้ก็ล้นไปอ่ะอันนี้อีกหนึ่งจังหวะ ในการ overlap running ซอนฮึงมินอีกละ คือสูตรสำเร็จการเล่น overlap running จังหวะยกข้ามอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับเขาจะติดตัวสุดท้ายไว้เออติดตัวสุดท้ายของคู่แข่งไว้ติดตัวสุดท้ายของคู่แข่งไว้แล้วจังหวะเนี้ยเขาจะรู้กันเลยว่าแดนหลังหรือว่าแดนกลางเงี้ยแดนหลังกับแดนหน้าเงี้ยเขาจะรู้กันว่าเฮ้ยจังหวะถ้าวิ่งโฉบถ้าถ้ากำลังจะง้างออก ยึกยักกำลังจะง้างออกแล้วจะรู้กันเลยว่ามันมันเหมือนฝึกซ้อมมันมาแล้วไงก็คือยกข้ามยกข้ามเขาจะออกตัวทันทีจังหวะนี้ก็เป็นซอนฮึงมินอีกละเนี่ยเนี่ยครับยกข้ามมาเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าเขาจะหยุดหลังลายตัวสุดท้ายเพื่อที่จะออกตัวแลบออกมา overlap ออกมา overlap running ไปในพื้นที่ว่างโฉบเข้ามาในพื้นพื้นที่ว่างยกข้ามมาแต่จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ทางด้านจอร์แดนก็ดักล้ำหน้าดีนะครับคือต้องบอกว่า เกมระดับสูงอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับเรื่องเกมรับก็ต้องละเอียดเนาะเออในการเช็คหลักกับดักล้ำหน้าการประกบตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็ที่ผมคัดคัดมานี่ก็มีจังหวะหลุดประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่ทางด้านนี้ผมบอกว่าจอร์แดนเขาทำการบ้านมาดีครับอย่างอย่างที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วว่าวิธีการเล่นเกมรับแล้วรุกของจอร์แดนเขาเล่นยังไงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่เล่น overlap running ปึ้งมายกข้ามมาแต่ลูกนี้น้ำหนักไม่ดีล้นไปดักได้นะครับดักได้จังหวะนี้เออนะครับอ่ะจังหวะต่อมานี่ก็ overlap running เหมือนกัน ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมครับฟุตบอล modern football หรือฟุตบอลระดับสูงเขาจะ จ่ายไปในพื้นที่ว่างแล้ววิ่งโฉบเข้าไปเอาเขาไม่ได้จ่ายยัดตัวเหมือนบอลไทยสไตล์บอลไทยบ้านเรานะเขาจ่ายเออเขาเรียกว่าจ่ายยังไงเคาะให้กับตัวอะไรเงี้ยแต่ไม่คือถ้าไม่จ่ายไปข้างหน้ามันก็บอลก็จะไม่ไปข้างหน้านะก็คือว่าบอลมันจะไม่ create space ไงมันจะวิ่งไปข้างหน้าไม่ได้นะครับผมคือเราเคาะไปเคาะมาคืนหลังอ่ะบอลไทยเราจะเห็นบ่อยใช่ไหมเคาะไปเคาะมาแบบบอลไม่ มันก็เลยไม่ไปข้างหน้าท่านผู้ชมเออแฟนบอลส่วนใหญ่ก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมบอลไทยไม่ไม่ค่อยไปข้างหน้าเลยวะเพราะว่าเราเล่น overlap running กันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่เป็นเท่าไหร่หมายถึงว่าอาจจะด้วยความที่ว่าไม่คุ้นชินในการฝึกซ้อมอาจจะไม่ได้ซ้อมเข้มในเรื่องการเล่นอย่างเงี้ย overlap running อะไรอย่างเงี้ยในการโฉบเข้าไปในพื้นที่ว่างเพราะบอลอย่างเงี้ยมันจะไปข้างหน้าตลอดเออนะครับอันนี้ก็เป็นจังหวะซอนมีโฉบมาเห็นไหมครับแต่อย่างที่ผมบอกครับนัดเนี้ยจอแดนแม่งมันทำการบ้านมาดีมากมันวิ่งตามตัวประกบตลอดเลยวิ่งตามตัวไม่มีบอลเลยตัวที่ออกบอลเห็นไหมโดนดักสองสามเห็นไหมเพื่อนจอแดนมาส่งสัญญาณว่าเอ้ยมึงดูตัววิ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับมาเห็นไหมครับโอตูมีตัว overlap running มีตัว support play ในการวิ่งเข้ามาที่จะ support ในการเล่นเกมรุกของทางด้าน ของทางด้านเกาหลีใต้ด้วยนั่นเองครับเพื่อนร่วมทีมนะครับเออไม่ไม่โดดเดี่ยวในการเล่นเป็นทีมนั่นเองในเกมนี้นะเออนะครับในการเล่นอ่าเล่นเป็นทีมมาดูจังหวะต่อเนื่อง เนี่ยจังหวะเงี้ย one two อะ one two ในเกมระดับสูงหลายๆทีมเลยเล่นบ่อยมาก one two one two อะไรเงี้ยเกาหลีใต้ก็เหมือนกันมันเป็นเหมือนหลักสูตรหลักสูตรพื้นฐานนะท่านผู้ชม overlap running การเล่นบอล one two จ่ายทะลุช่องเคาะหนึ่งจังหวะอย่างเงี้ยคือเราเราไม่ค่อยเห็นบอลไทยเล่น one two กันเท่าไหร่เออ one two เท่าไหร่ท่านผู้ชมไปดูได้เลยบอลไทยลีกแล้วเนี่ยไม่ค่อยเห็นเล่นกัน one two เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็โยนบอลให้ต่างชาติใช่ไหมเออนั่นแหละบอล one two อย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยเห็นแต่พวกบอลพอพอเราไปเจอระดับเอเชียอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปอย่างทีมซาอุทีมอาหรับทีมหลายๆทีมในเอเชียที่เราเจอมันเล่น one two กันเป็นหมดเออมันเล่น one two กันกันแบบว่ามันเป็นเหมือนหลักสูตรหลักสูตรที่ควรจะมีอ่ะเออหลักสูตรที่บอลไทยเราควรจะมีเนาะในเรื่องการเล่น เออบอล one two เราไม่ค่อยมีอ่ะอย่างเกาหลีจังหวะเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยจังหวะอย่างเงี้ยก็ต้องระวังครับการเล่นจังหวะเร็วเขาเรียก one two จังหวะเร็วอย่างเงี้ย เป็นการเขาเรียกว่าเล่นบอล one two แบบเนี้ยเขาเล่นเขาเรียกว่าเป็นการเล่นบอลแบบ create space หรือว่าสร้างพื้นสร้างพื้นที่ เพื่อเซตเกมบุกไปข้างหน้าเออ ซึ่งบอลไทยเราเล่น one two ไปข้างหน้าไม่ได้เพราะว่าเราเคาะคืนหลังออกข้างอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีการวิ่งสอดไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ถ้าแบบว่าเจอเจอคู่แข่งที่รับแน่นๆเขาจะใช้กลยุทธ์อย่างเงี้ยในการเล่น one two เพื่อที่จะทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยเออนะครับ อันนี้ก็จังหวะ one two อันนี้หลุดเลยปึ้งแต่ อย่างที่ผมบอกว่านัดเนี้ยจอร์แดนมาเล่นมันทำการบ้านมาดีมันช่วยกันบีบตลอดเลยเอออย่างที่ผมวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของการการเล่นเกมรับของจอร์แดนไหมครับเข้าถึงตัวเข้าถึงตัวตลอดคือ speed บอลระดับเอเชียแม่งมันเร็วมากเข้าถึงกันเร็วมากนะครับผมคือนักเตะของจอร์แดนมันอ่านทางบอลตลอดอ่ะเอออ่านทางบอลขนาดเกาหลีที่บอกว่าแบบว่า one two กันเร็วๆแล้วนะเออนะครับคือวันไอ้บอลของทางด้านเกาหลีใต้อ่ะยังเจาะยากเลยเออนะครับผมซึ่งซึ่งบอลอย่างเงี้ยการวิ่งไล่ตาม tracking ตามตัวไม่มีบอลตัวมีบอลการบีบ pressing อะไรเงี้ยมันใช้พลังงานเยอะมากซึ่งผมก็เป็นห่วงว่าที่นักเตะไทยเราจะไหวไหมในการเล่นแบบนี้เออนะครับอ่ะอีกหนึ่งจังหวะ รวมในเรื่องของการเล่นบอลจังหวะเดียว one touch ในเรื่องของ one two อันนี้น่าจะเป็นจังหวะลีคังอินกับไอซอนฮึงมินป่ะ น่าซอนฮึงมินนะเล่นกันสองคน นะปึ้งอ่านี่ลีคังอินเบอร์สิบแปดนะเออปึ้งอ่าเห็นไหมครับจังหวะเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับโจทย์ก็คือว่าถ้าในกรณีที่ในเคสที่ว่าคู่แข่งเขาเล่นเล่นเกมรับแน่นละตั้งโซนรับแบบว่าอย่างเออหนาแน่นละ วิธีการเดียวอ่ะถ้าถ้าไม่ยกข้าม อ่าหรือว่า cross มันก็มีหลายตัวเลือกวิธีการหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือจังหวะบอลจังหวะเดียว one two ไปข้างหน้า จ่ายบอลแล้ววิ่งเติมจ่ายบอลแล้ววิ่งเติมอย่างเงี้ยเออจ่ายบอลแล้ววิ่งเติมมีตัว support play ด้วยอ่าอย่างเงี้ยอย่างลีคังอินเล่นกับทางด้านซอนเฮงมินอย่างเงี้ยปึ้งอ่ะพอจ่ายปุ๊บ วิ่งฉีกปึ๊กเห็นไหมครับจังหวะอย่างเงี้ย จังหวะเนี้ยหลุดหลุดตำแหน่งแต่ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกว่าจอร์แดนมันอ่านทางวิ่งของพวกพวกนักเตะเกาหลีไว้หมดแล้วเออมันทำการบ้านดีมากในเรื่องของการเล่นเกมรับเนี่ยแต่ท่านผู้ชมถ้าไปเจอเกมไม่ไม่ใช่เกมระดับสูสีได้ขนาดนี้นะทีมชาติไทยถ้าเราไม่ tracking ตามนะโอ้โหมีโอกาสโดนหลายลูกเหมือนกันอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยหลุดทะลุทะลวงมาเลย อ่ะดูภาพกราฟิกนี่นี่เห็นไหมครับเล่น one two นะครับเข้าไปทะลุทะลวงเข้าไปเห็นไหมครับหนึ่งสองปึ้งถึงหน้าโกนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับ ไอ้นั่นเนี้ยจอแดนอ่ะย้ำอีกครั้งว่านั่นเนี้ยจอแดนอ่ะมันมันทำการบ้านดีมากในการเล่นวิ่งตามตัวประกบอะไรอย่างเงี้ยมาอีกจังหวะนะครับอ่ะอันนี้เป็นจังหวะที่อีก จังหวะหนึ่งที่ควรระวัง ในเรื่องของลูก cross น่ะลูก cross แล้วมี press ทางด้านของนักเตะเกาหลีจะโถมเข้ามาในกรอบเขตโทษในการกดดันในการที่จะเข้ามาโจมตีนะครับอันเนี้ย ถ้า ตัดไฟแต่ต้นลมก็คือปิด พยายามปิดด้านข้างให้เร็วที่สุดไม่ให้มันเปิดได้ง่ายแต่มันก็ไม่ไม่แต่มันก็ไม่สามารถป้องกันได้ทุกครั้งแหละนะครับแต่ในเรื่องของตัวตัวประกบตัววิ่งในกรอบเขตโทษเนี่ยอันนี้ก็สำคัญซึ่งมันในเรื่องของ การเล่นเกมรับในกรอบเขตโทษโจทย์ที่ยากก็คือว่า ในเรื่องของการที่ถ้านักเตะคู่แข่งอ่ะมันเข้ามาในกรอบเขตโทษอ่ะ คือมันจะต้องระวังในเรื่องของการดึงการการกระทบกระทั่งแล้วทำให้เกิดการฟาวในเขตโทษเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็กองหลังอ่ะจะจะค่อนข้างจะกลัวในเรื่องของตรงเนี้ยในเรื่องของการป้องกันอ่ะมันจะมันจะกดดันพอสมควรในเรื่องของแบบว่ากลัวเสียจุดโทษอะไรเงี้ย ผมจึงบอกไงว่า นักเตะไทยหรือว่าบอลไทยเราอ่ะจะไม่ค่อยชอบวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษจะอยู่นอกกรอบโยนเข้าไปพอโยนเข้าไปก็จะมีไม่กี่ตัวเข้าไปในกรอบเขตโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ modern football นะท่านผู้ชมไปสังเกตดูได้ในทีมระดับสูงหลายๆทีมอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งไป สาม สี่ ตัว ห้า ตัวในการวิ่งเข้าไปกดดันในกรอบเขตโทษเพราะว่าบอลถ้าบอลมัน มัน cross มาตรงกลางในกรอบเขตโทษแล้วมันชิงจังหวะนู่นนี่นั่นอ่ะโอกาสที่เขาจะเตะเราพลาด ตัดเตะตัดขาเราอะไรเงี้ยหรือว่าดึงเราในกรอบเขตโทษมันก็มีโอกาสลุ้นจุดโทษด้วยถ้าไม่ลุ้นจุดโทษมันก็ อ่าบอลตกถึงตีนเราก็ซัดได้เหมือนกันเออซัดได้เหมือนกันในกรอบเขตโทษอ่ะคือถ้าจะเล่นเกมรุกอ่ะต้องคืบคานเข้าไปหรือว่าลูกคืบเข้าไปในการในในกดดันในกรอบเขตโทษอ่ะสำคัญมากนะครับถ้าผู้ชมไปดูได้เลยบอลญี่ปุ่นบอลเกาหลีบอลระดับสูงอ่ะแม่งบอลอาหรับอะไรต่างๆอ่ะเวลาเกมรุกเขาอ่ะเขาจะเข้าไปในกรอบเขตโทษตลอดเลยเออเป็นอันนี้เป็นหนึ่งจังหวะที่ cross ลูก cross นี่ก็ต้องระวังนะเพราะว่า ไอ้เกาหลีมันมันมันเก่งเนี่ยมันมันค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องของการเล่นลูก cross อันนี้ล้นมาเสาสองอันนี้ครั้งอีนี้ยิง ยิงแบบ <laughs> ยิงนกไปหน่อยเอออย่างเงี้ยอาจจะเป็นด้วยสปิริตทีมตอนนั้นมันก็อาจจะมีปัญหาด้วยแหละมันก็เลยแบบว่าสมาธิในเกมด้วยนะครับเออเนี่ยก็ยิงจังหวะนี้ก็ แล้วต้องต้องยกเครดิตให้คู่แข่งอย่างจอร์แดนด้วยวิ่งเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งเข้ามากดดันกดดันไม่ให้ทางทางด้านเกาหลีได้เล่นได้ยิงง่ายๆง้างยิงง่ายๆอย่างน้อยก็ทำซัดมาตรงกรอบก็ติดตัวบ้างแหละเออเงี้ยบล็อกทันบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม อ่ะมาอีกหนึ่งจังหวะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นจังหวะอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับลูกเก่งของเกาหลี จังหวะ ออกข้างแล้วครอสโจมตีเข้ามาแล้วนักเตะเกาหลีก็จะ เข้าไปกดดันในกรอบเขตโทษเออนะครับจุดเป้าหมายเป็นลูกเก่งของของเกาหลีเลยลูกครอสอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ครอสมาปึ้งอันนี้ก็อืมเนี่ยเกือบไปนี่ตีลังกาเนี่ยเออชนชนเสาไปนะครับ ชนเสาไปก็เกือบไปเหมือนกันนะครับลูกครอสอ่ะต้องระวังอ่ะมาอีกหนึ่งลูกนะครับท่านผู้ชม อืม มาอันนี้เป็นลูก cutback ลูก cutback นี่ต้องบอกว่าเอ่อ ก็เป็นสูตรมาตรฐานในการเล่นเกมโจมตีเหมือนกันแต่จะไม่ค่อยเห็นบ่อยในในเกาหลีอ่ะเกาหลีจะเล่นประมาณ one two overlap ข้ามหลังตัดข้าม cross อะไรเงี้ยแต่เราจะเห็นเยอะในบอลญี่ปุ่น บอลญี่ปุ่นอะลูก cutback อะโหแม่งโคตรเก่งเลย ลูกสูตรลูก cutback เนี่ย cutback โจมตี tap in อย่างเงี้ยก็คือว่าเป็นลูกถนัดญี่ปุ่นอะใช้เยอะเออญี่ปุ่นอะสูตรเงี้ยใช้เยอะแต่นานๆทีพวกเกาหลีมันจะใช้เออมันจะใช้แต่ก็ต้องระวังนะครับอย่างเงี้ย cutback มาในพื้นที่ว่างแล้วก็ยิง <laughs> ลีคังอินแม่งเป็นอะไรไม่รู้นะวันนั้นนะแม่งยิงนกตลอดเลยเออนะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอืม มาอ่ะทิ้งทวนในเรื่องของอีก หนึ่งการโจมตีในเรื่องของลูกกลางอากาศเพราะว่าเรา มันเป็นจุดอ่อนของทีมชาติไทยเรามาอย่างช้านานเลยนะในการชิงจังหวะโหม่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักเตะบ้านเราอ่ะนักเตะไทยเราจะค่อนข้างแหยงในเรื่องการขึ้นเทคตัวขึ้นโหม่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ทางด้านของเอ่อลูกเตะมุมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้พวกเกาหลีมันสูงใหญ่ด้วยแต่ <laughs> พอดีไปเจอจอร์แดนจอร์แดนมันก็สูงใหญ่นะครับคือถ้าผู้ชมมันก็มีจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยจังหวะที่โหม่งแบบว่าลุ้น ลุ้นน่าจะเป็นครั้งเดียวเลยมั้งของเกาหลีเนี่ย นอกนั้นนะลูกกลางอากาศอ่ะโอ้โหแม่งจังหวะลูกกลางอากาศอะจอร์แดนมันขึ้นเทคเบียดขึ้นเทคตัดโมงตัดโมงได้อ่ะ เปอร์เซ็นต์ชนะสูงกว่าเกาหลีอีกชนะในการชิงจังหวะเบียดขึ้นไปโหม่งอ่ะซึ่งจุดอ่อนตรงเนี้ยของทีมชาติไทยอ่ะ ผมผมเป็นห่วงมากเลยในเรื่องเรื่องลูกกลางอากาศในการ take ตัวขึ้นตัดกำลังขาในการ take ตัวขึ้นตัดโหม่งเนี่ยแล้วเกาหลีแม่งก็ตัวสูงใหญ่ด้วยนะครับ ที่จริงอ่ะบอลอ่ะมันแม่งเกาหลีเกาหลีมันครบเครื่องอยู่นะครับในเรื่องของต้องต้องระวังอย่างที่ผมบอกว่าอย่างที่ผมกล่าวมาว่าลูกที่ ที่ที่ควรระวังจะแก้ยังไงพวกลูกการเล่นบอลเอ่อ overlap อย่างเงี้ยเออ overlap วิ่ง overlap เอ่อ one two อะไรอย่างเงี้ย one two อ่ะมันก็มีหลุดหลุดบ้างจอร์แดนนะแต่โดยภาพรวมของจอร์แดนนะครับเขา tracking ตลอดเขา tracking นักเตะตัวที่มีบอลตัวไม่มีบอลตลอดแล้วเขาเขาสลับกันบีบตลอด active สลับกันบีบบีบตลอดทำให้เกาหลีใต้อ่ะนั่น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 ที่เจอจอร์แดนอ่ะที่แพ้จอร์แดนอ่ะเล่นยากมากส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้พลิกเท่าไหร่อันนี้ผมคือแบบว่าคัดมาแบบว่าที่ที่ที่เห็นจริงๆนะว่ามีจังหวะบุกบ้างแต่ก็จะแบบว่าล้นบ้างล้ำล้ำหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอหลุดไปได้ก็โดนตัดบอลได้บ้างอะไรเงี้ย คือต้องยอมรับว่านักเตะ เจอร์แดนทำการบ้านดีมากแล้วก็โหวิ่งทั้งเกมเลยวิ่งทั้งเกมเลยนักเตะจอร์แดนอ่ะท้ายเกมก็มีตึงๆอยู่บ้างนะครับผมซึ่งการเจอกัน เกาหลีในเกมระดับสูงทางการเนี้ย เหนื่อยแน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกหัวใจหลักก็คือผมกลัวอย่างเดียวกลัวนักเตะเราจะวิ่งไม่ได้ทั้งเกมอ่ะเออเพราะมันใช้พลังงานเยอะมากในการวิ่งไล่ตามนักเตะด้วย press ด้วยการตัดบอล transition และโต้กลับด้วยถ้าท่านผู้ชมไปดู full match นะ จอร์แดนแม่งวิ่ง วิ่งทั้งสนามวิ่งเก้าสิบนาทีเลย ท่านผู้ชมเชื่อไหม จังหวะที่เกาหลีใต้ได้บอลมัน press press ไล่ตัดบอลได้ไม่พอมันมันไม่ได้รอบอลเลยนะครับท่านผู้ชมตัวที่มีบอลตัวที่ไม่มีบอลจะรู้งานเลยว่า พอเพื่อนได้บอลแล้วจะวิ่งเติมทันทีแล้วเขาโต้เร็วมากวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะ โหดมากเออเนี่ยผมบอกว่าฟุตบอลสิบเอ็ดคนพละกำลังสำคัญจริงๆสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าคุณไม่มีพละกำลังพละกำลังอ่ะที่สามารถวิ่งได้ทั้งทีมอ่ะวิ่งได้ตลอดทั้งเกมอ่ะคุณใส่แท็กติกอะไรมันก็ยากครับเออนั่นแหละยากนะครับผมอันนี้ในส่วนนี้คือภาพรวมเนี้ยผมอยาก ให้แบบว่าของเราอ่ะไทยเราก็แบบว่าระวังเออระแวดระวังในจังหวะจังหวะต่างๆการวิ่ง overlap one two นะครับเอออย่างเงี้ยเออนะครับจังหวะวิ่งสอดเงี้ยเออนะครับต้องระวังเออประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปโอเคครับสวัสดีครับ